สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของรุกค้าตลาดหุ้นประจำวันที่2มีนาคม 2559 นะครับ ตลาดหุ้นวันนี้นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็ออกมาดีเกินคาดนะครับโดยดัชนี ISM นะครับภาคการผลิตของสหรัฐเนี่ยก็ออกมาปรับตัวดีกว่าที่คาดนะครับส่งผลบวกต่อ sentiment นะฮะตลาดหุ้นแล้วก็ค่าเงินของสหรัฐนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบปีนะครับ ด้านต่างชาติกับนักลงทุนสถาบันก็ยังคงขายสุทธิเล็กน้อยนะครับในขณะที่บัญชีบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยซื้อสุทธิถึง 1.5 พันล้านบาทนะครับขณะที่มูลค่าการซื้อขายแม้จะปรับตัวสูงขึ้นมาอยู่ที่ 4.1 หมื่นล้านบาทนะครับก็ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยสัปดาห์ก่อนที่ 4.5 หมื่นล้านบาทนะก็สะท้อนว่าการปรับตัวขึ้นอาจยังไม่แข็งแกร่งนักนะฮะเนื่องจากการปรับตัวขึ้นควรสอดคล้องกับระดับมูลค่าการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นตามนะครับมุมมองนะครับแนวต้านเรามองวันนี้ที่ 1,365 จุดนะครับก็อิง forward PE ปี 59 ที่ 14.6 เท่าแล้วก็คาดการณ์ EPS ปี 59 ที่ทางฝ่ายคาดไว้ที่ 93.5 บาทนะครับแนวรับนะครับระหว่างวันเราให้ไว้ที่ 1,330 จุดนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนะครับก็จำกัดสัดส่วน พอร์ตลงทุนไม่เกิน 80% เหมือนเดิมนะครับ โดยเซ็ตหากเซ็ตปรับลงต่ำกว่า 1,310 จุดนะครับ ค่อยพิจารณาปรับลดลงนะครับ โดยประเด็นการลงทุนก็ได้แก่ในเรื่องของหุ้นท่องเที่ยว นะครับฟื้นตัวนะครับก็ยังคงให้ถือนะครับตัว BH นะครับให้เป้าหมายระยะสั้นทำกำไรไว้ที่225 บาทนะครับแล้วก็ตัว AOT ให้เป้าหมายระยะสั้นไว้ที่420 บาท 2 ก็คือในเรื่องของหุ้นผลประกอบการไตรมาส 4 นะครับก็ให้ถือตัว MTLS นะครับให้เป้าหมายทำกำไรระยะสั้นที่ 21.60 บาทนะครับแล้วก็ให้ถือ สถานะ short นะครับของหุ้น TTA นะครับโดยเราให้เป้าหมายนะครับการ short ไว้ที่ 7.20 บาทนะครับ3 ก็คือหุ้นประโยชน์จากโครงการของภาครัฐนะครับเราก็ให้ถือตัว BBL นะครับให้เป้าหมายระยะสั้นอยู่ที่169 บาทนะครับแล้วก็ตัวปูนใหญ่ไทย SCC เราให้เป้าหมายระยะสั้นอยู่ที่480 บาทนะครับแล้วก็4หุ้นปันผลสูงนะครับเราก็ให้ถือตัว TKS นะครับเราให้เป้าหมายระยะสั้นไว้ที่ 7.95 บาทนะครับ สำหรับหุ้นที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสติด cash balance นะครับก็คือตัว TV Thunder นะครับหรือตัว TVT นะครับสำหรับปัจจัยที่น่าติดตามก็คือ1นะฮะ น่าติดตามก็คือในเรื่องของสหรัฐนะครับจะประกาศตัวเลขการจ้างงานนะฮะ ADP นะครับ สำหรับในตัวของหุ้นติดชาร์ตนะครับก็วันนี้ไม่ได้มีการแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่มีการปรับจุดทำกำไรของ2ตัวนะครับก็คือตัว Samtel นะครับเราปรับจุดทำกำไรเดิมเนี่ยเราให้ไว้ที่ 13.40 บาทนะครับปรับจุดทำกำไรลงมาอยู่ที่ปรับจุดทำกำไรเป็น 13.60 บาท นะครับสำหรับการ short นะครับแล้วก็ตัว อีกหนึ่งตัวก็คือตัว BDMS นะครับอันนี้เราให้ซื้อนะครับโดยเรา ปรับจุดทำกำไรนะฮะจากเดิมที่เราให้ไว้ที่22 บาทนะฮะลงมาเป็น 21.90 บาทนะครับนอกนั้นยังคงให้ถือเหมือนเดิมก็คือตัวกันกุลนะครับตัว TTA ตัว AP นะครับตัว IFEX นะครับตัว BKD นะครับตัว TKS ตัวสวัสด์ตัว TV Direct นะครับตัว BJC ตัว BH แล้วก็ตัว Beauty นะครับก็จบในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นนะครับ